เอาละครับสำหรับมหากาพย์ศึก เอฟ เอ คัพนะครับของเกาะอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็หนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับก็คือตอนห้าทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายก็ใน เก้าสิบ นาทีนะครับจบกันไปด้วยสกอร์เสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับแล้วก็ไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับก็ยังจบเสมอแล้วก็ไปถึงช่วงประมาณว่าดวลจุดโทษครับสุดท้ายก็เป็นแมนยูครับที่แพ้การดวลจุดโทษให้กับฟูลแลมไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม ครับและวันนี้ก็มีเกร็ดความรู้นะครับที่น่าสนใจมาฝากให้กับพี่ๆทุกท่านครับจะพาไปย้อนนะครับ ห้า ซีซั่นก่อนหน้านี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบ ห้า นะครับของศึก เอฟ เอ ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจบเส้นทางการป้องกันแชมป์ เอฟ เอ ครับนะครับเอาไว้รอบ ห้า ในการแข่งที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับหลังจากล่าสุดพวกเขาก็แพ้กับฟูลแลมในช่วงโดนจุดโทษไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม คาบ้านเลยครับหลังจากที่เสมอกันใน เก้าสิบ นาทีต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ยังเสมอนะครับสุดท้ายก็ไปโดนจุดโทษแล้วก็แพ้ไปการจอดป้ายในรอบ ห้า ของศึก เอฟ เอ คัพนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หายากเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะปกติพวกเขาก็มักจะได้ไปต่อครับเมื่อเดินทางมาถึงรอบนี้และวันนี้ผมก็จะพามาย้อนดู ห้า นัดหลังสุดครับที่พวกเขาตกรอบนี้นะครับมันเกิดขึ้นตอนไหนบ้างและก็โดนทีมไหนบ้างครับไปที่ซีซั่นที่ สองพันห้า สองพันหก ครับใช่แล้วครับนี่คือครั้งล่าสุดเลยที่แมนยูถูกหยุดเอาไว้ในรอบที่ ห้า นะครับของศึก เอฟ เอ ครับก็ต้องย้อนกลับไปไกลถึงราว สิบเก้า ปีก่อนเลยโดยครั้งนั้นนะครับพวกเขาก็ถูกจับให้ไปเยือนลิเวอร์พูลครับและสุดท้ายก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ จากประตูของปีเตอร์คราวช์นะครับซึ่งท้ายซีซั่นนั้นนะครับหงแดงเนี่ยก็ได้แชมป์ไปครองด้วยครับจากการชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับในช่วงดวลจุดโทษนั่นเองและก่อนหน้านั้นครับในซีซั่นที่ สองพันสอง สองพันสาม ครับทีมของกุนซือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับก็ถูกจับให้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในรอบ ห้า ของศึก เอฟ เอ ครับในครั้งนั้นและเมื่อนับรวมกับการที่ในรอบสี่พวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านยำเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ หกศูนย์ ครับทำให้ปีศาจแดงดูเป็นต่อนิดหน่อยครับแต่สุดท้ายแมนยูไนเต็ดครับก็แพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับจากประตูของเอดูและซีแวงวิลต่อนะครับซึ่งหลังจากนั้นไอ้ปืนใหญ่ก็ยังเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆจนคว้าแชมป์ไปครองได้ครับในบั้นปลายจากการชนะเซาท์แฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดชิงดำและย้อนกลับไปนะครับก็ค่อนข้างนานนมมากครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปดในซีซั่นนั้นนะครับแมนยูไนเต็ดครับก็ไปเจอกับบาร์นสลีย์นะครับทีมน้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกนี่แหละแถมยังได้เล่นในบ้านของตัวเองอีกต่างหากทำให้พวกเขาก็เป็นต่อเยอะพอตัวครับแต่กลับกลายเป็นว่านะครับเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยก็จบลงด้วยสกอร์เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทำให้ต้องไปเตะนัด replay กันนะครับแล้วก็เป็นบาร์นสลีย์นะครับที่สามารถพลิกล็อกเปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับด้วยการเฉือนชนะสามประตูต่อสองก่อนที่ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับพวกเขาก็จะแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับและย้อนกลับไปอีกครับในซีซั่นที่ หนึ่งเก้าเก้า สอง หนึ่งเก้าเก้าสาม ในฤดูกาลแรกนะครับที่ลีกสูงสุดของอังกฤษเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ชื่อเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับแมนยูไนเต็ดอาจจะสมหวังในลีกครับด้วยการได้แชมป์ไปครองแต่ใน เอฟ เอ ครับพวกเขาก็กลับถูกหยุดเส้นทางเอาไว้ในรอบที่ ห้า ของศึก เอฟ เอ ครับด้วยน้ำมือของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจากการออกไปแพ้ดาบคู่นะครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ที่สนามบราเมลเลนนะครับซึ่งหลังจากนั้นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับก็ไปต่อถึงรอบรองชนะเลิศได้ก่อนที่จะโดนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับคู่อริตลอดกาลในเขี่ยตกรอบไปและย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับเป็นซีซั่นแรกเลยครับที่แมนยูไนเต็ดก็ตกรอบในรอบ ห้า นี้ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับสถานการณ์มันคล้ายกับซีซั่นนี้เลยครับเพราะว่าตอนนั้นแมนยูไนเต็ดก็ลงเล่นในฐานะแชมป์เก่าของ เอฟ เอ ครับนะครับจากเมื่อฤดูกาลที่ หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับโดยในรอบ ห้า ของพวกเขาก็ถูกจับให้ไปเยือนนอริชซิตี้นะครับซึ่งก็เป็นทีมจากดิวิชั่นหนึ่งเหมือนกันและสุดท้ายทีมของเฟอร์กูสันครับก็แพ้ไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับส่วนนอริชซิตี้นะครับก็จอดป้ายในรอบต่อไปครับหรือก็คือรอบ แปด ทีมสุดท้ายทันทีด้วยน้ำมือของ Nottingham Forest และนี่ก็คือ ห้า ซีซั่นก่อนหน้านี้ครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกในรอบ ห้า ของศึก เอฟ เอ ครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าในพักหลังนี่ก็อาจจะแพ้ทีมใหญ่ๆที่แบบว่าสูสีกันบ้างนะครับแต่พวกแบบรอบแรกๆก็แพ้ทีมเล็กทั้งนั้นเลย และล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะแพ้ทางด้านของฟูลแลมไปนะครับด้วยสกอร์เสมอ หนึ่งหนึ่ง ในเวลาต่อเวลาก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับสุดท้ายก็ไปแพ้จุดโทษไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม ครับทำให้พวกเขาก็ตอนนี้นะครับก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วคาราบาวไม่มี เอฟ เอ ก็เพิ่งตกนะครับแชมป์ลีกก็ลุ้นยากเหลือแค่ยูโรปาลีกอย่างเดียวแล้วครับและพี่ๆครับคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรในภายภาคหน้าครับก็คอมเมนต์และพูดคุยกันได้ครับและสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากลากันไปในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับท่านใดที่เป็นสายฟุตบอลอยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็นสายลงบอลอยู่แล้วก็ขออนุญาตฝากช่องทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับกับช่องนี้เป็ดแมชเดย์ครับมีวิเคราะห์วิจารณ์แนวทางฟุตบอลให้ทุกวันครับเขาจะมีมาให้วันละห้าคู่วิเคราะห์เจาะลึกแล้วก็วิเคราะห์แบบเจาะจงเลยครับทุกรายละเอียดตามกราฟตามความเป็นจริงใครลงบอลเองนะครับแล้วก็ยังไม่มีแนวทางอยากจะได้แนวทางที่การันตีก็ฝากช่องนี้ด้วยกันกับเป็ดแมชเดย์นะครับมีวิเคราะห์ลงช่องทุกวันครับใครอยากจะได้แนวทางดีๆนะครับแนวทางที่การันตียังไงก็ได้เป็ดแมชเดย์การันตีให้กับพี่ๆทุกท่านครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ